สวัสดีครับ วันนี้ซินนันจะมางีบที่ ไทซ่านะครับ เราจะเอา500หรือว่า1,000นี่แหละครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือเพื่อนซินนั่นแหละ เริ่มจาก500 บาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะแลกนะครับ500 บาทได้นับแค่15 เหรียญนะครับโปรโมชั่นนะครับทุกคน
แต่ว่าคนนี้ไม่เคยลืมซ่อม
โอ้ทุกคน15 เหรียญ จริงจังกันทุกคน ไปได้ เอ้านี่ไม่โดน จ่ายเลยครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จิก
เฮ้ย
เอ๊ะทุกคนเอง
เอ้า
เอาเบิกกดก่อน เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว เดี๋ยวใครที่รีบมัดไปแล้ว โก้ เฮ้ยเฮ้ยสาหร่ายครับ
จิ้มเลย
เอ้ยติดใจไทซ่าชอบเสียงใช่ไหม เฮ้ยอย่าอีก ชอบหยอกกันนะ
โอ้ย
แต่ว่าเป็ดเสีย เป็ดเสีย
ใช่เดี๋ยวรบกวน เอารูปไหม
เอ้าเอาไว้มันไม่โดนทุกคน รองเท้า
ซื้อได้เลยครับ
ไม่ได้เอารถมาหานี่หว่า ไปได้แล้วเนี่ย โหเกิน เฮ้ยได้แล้วเอาแล้วนะ
อ๋อ มันต้อง
โอเค จำได้
โอ้โหได้ยังครับ สีครับได้กี่คันแล้วครับ
ราคา6,990 บาท
เห็นว่ามันเฉียง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าได้หรือเปล่าไอ้เกิดต่อกันนู้นมั้ง ทุกคนได้แล้ว นี่ครับทุกคน เราจะตามหาตู้ที่ครบรอบนะครับอันนี้ ยังไม่ครบรอบเลยที่จะอยู่ไหน เต็มแล้วเนี่ย
ตามใจหนูสิ
วิ่ง ขอเพื่อน
เรียบร้อยเปิดให้เรียบร้อยเลย
ขอบคุณ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับหมดไป 2,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยนะครับได้เยอะมากเลยครับเต็มตะกร้าเลย ทุกคนมาดูของข้าวกันนะครับ นี่ครับก็เยอะนะครับมีแต่ขนม ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมานับกันเลยนะครับว่าได้กี่ชิ้น
โอ้ มีอันนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
ตัวนี้
13 ชิ้น
เรามาเปิดกันนะคะ
14 ชิ้น
เปิด
และปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับทุกคน
กันนะคะ
อันสุดท้ายท้ายสุด15 ชิ้น นี่รถบังคับนะครับ นี่ครับทุกคนลองดูสิครับ เท่ไหมครับ
มีหมูด้วยครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะขวดน้ำเอ้ยไม่ใช่ปืนฉีดน้ำกันเลยเหรอครับ เฮ้ยปืนฉีดน้ำนี่เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับ
ไอซีได้อะไรครับ
มีฐานด้วย
ไม่เป็นเรื่องไม่ได้ ไม่หมดตรงหาอะไรเฉยๆฮ่า ตัวญี่ปุ่น ไม่ได้
เฮ้ยทุกคนใหญ่มาก
แล้ว ว้า เฮ้ยว้า
เอาดูนะครับ
ไม่ของอันด้วย ไม่อันนี้เหรอ
มันที่เติมน้ำมันสิ ได้แล้ว
ไม่ดำน้ำ
ทุกคนเติมน้ำตรงนี้นะครับ มันใส่ยังไงเนี่ย
เท
นี่เหรอ ใช่ นี่